ส่งงานครับ <coughs> Accord G แปด เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ คันนี้เข้ามา remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน V Power V Power เบนซิน เก้าสิบห้า V Power แก๊สโซฮอล์ดิเออ เก้าสิบห้า ไม่ใช่เบนซิน อะไรก็โหดไปนะฮะ ก็ไม่แสนต้นๆนะครับ ก็ อ่า ตามค่าจูนก็ พอด้วยน้ำมันด้วยมันก็เลยดี แต่เอาถ้าเอาจริงๆก็น่าจะควรตั้งวาล์วนะฮะ โอเค ไม่แสนหนึ่งนะฮะ คันนี้ รถใหม่มากนะฮะ อันนี้ ใส่เกียร์ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ รอบเดิมโรงงานจะต่ำกว่านี้นะครับ พอปรับแล้วดียังไง เวลาใส่คาเกียร์ดีไว้เหยียบเบรก ติดไฟแดงติดอะไรพวกนี้ไม่สั่นนะครับ สั่นน้อยลงชัดเจนนะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไว แบ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มา เดี๋ยวมาดู speed test กันนะครับ แต่ไม่น่าจะออกเต็มนะ เดี๋ยวรอหลุดโค้งก่อนแล้วค่อยเหยียบ นะฮะ เพราะว่าฝนตกนะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ โหลดจริงทุกอย่างนะครับ ออกมาก่อน ขอตั้งลำตรงก่อนนะฮะ ออกไป คันนี้ร้อยยี่สิบดีปลายท่อนะครับ เบรกโตๆหน้าหลังด้วย พอเถอะ โอ้ลื่นมากเลย โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord G แปด เครื่อง สองจุดสี่ แล้วล้อยี่สิบด้วยนะครับ ลองดูครับ มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะฮะ อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ อันนี้ <laughs> ออกไม่เต็มฝนตกนะครับ ดูดิ พีจูนะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรียกเว้นแต่ สลับชนิดเชื้อเพลิง สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะฮะ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะฮะ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูน นะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับ นะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทาง นะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Maps TikTok นะครับ สี่ช่องทาง พิมพ์ พี จูรีแบบ Honda นะครับ แล้วก็สี่ช่องทางหน้าเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลย นะฮะ โอเค ก็ ส่งงานสำหรับ Accord G แปด สองจุดสี่ นะครับ remap น้ำมัน V Power แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า <laughs> ชื่อมันยาวนะฮะ ปรับรอบช่วยตัวสั่น ปรับหน่วง ปรับอะไร แก้หน่วง แก้อะไรปลด torque จูนเกียร์ ครบทุกอย่างนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ